ครับผมตัวนี้เป็น daiwa สปรินเตอร์ตัว V สี่พัน นะครับ เป็น รอกขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เบอร์ สี่พัน เอาไว้ตกหน้าดินครับ ตัวนี้หน้าดิน ทะเลบอบึงได้หมดครับ นี่เอามาดู ภายนอกกันก่อนเนาะ ก็จะมีริ้วรอยของ สีโครเมียมนะครับ สีโครเมียมที่มันหลุดลอกไป กาดก็ยัง หลุดไม่เท่าไหร่นะครับ ก็มีจะมีสองข้างโครเมียมสีทอง อ่าที่มันไม่ค่อยจะเกาะกับพลาสติกเท่าไหร่นะครับ หลุดล่องไป ตัว spool สวยงามครับ spool ไม่มีขี้เกลือนะครับ ทั้งล่างทั้งบนไม่มีขี้เกลือ แต่ spool ก็จะมีลักยิ้มตรงนี้นิดนึง อ่า นี่ครับ แต่ไม่ไม่มันมันเป็นด้านนอกนะครับ ไม่ได้เป็นด้านในไม่มีไม่ไม่ไม่สะดุดสายแน่นอนครับ โดยรวมสภาพแล้วก็ยังถือว่า ยังใช้งานได้ดีครับ ปกติเลย หน้ารอก นี่ครับดี
แต่แต่จริงๆแต่จริงๆให้มันสว่างก็ไฟ
อ่า หน้ารอกนะอ่า
ไฟ
มาดู spool ด้านในกันหน่อยอ่า อ่า ตัวเกลียวยังลื่นปกตินะครับนี่ ด้านในก็
อืม
spool กลมนะครับ spool ไม่บิดเบี้ยวนะครับ ตัว
เราสร้างห้องเองเดี๋ยวเรา
สปริงดีดก็
เรา
คลิกเสียงยังอยู่ครบครับ ตัว ด้านในแกนไม่มีรูดไม่มีล้มนะครับ สวยงาม roller เป็นไทเทเนียมด้วย
เอ้ยก็ได้ห้อง
ไทเทเนียม ลูกใหญ่ๆเลย ห้องเบรกเบรกก็มีขนาดใหญ่นะครับ ห้องเบรกมีช่องระบายอากาศด้วย เวลาเบรกหนักๆ ความร้อนก็ไม่สะสมนะครับ คลิกเสียง
งั้น งั้นยายดาวางลูกรวบ วางวางวางเป็นต้นแบบให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวเราวางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางให้ให้ดูเอง
ครับ
เดี๋ยวเราวางเป็นต้นแบบให้เราก่อนแล้วเรา
คลิกเสียง
เดี๋ยวเราจะไปแก้เอง
เบรก
คือแบบยายดาวางไม้ให้เท่ากันเอ๊ะให้ไม่ให้ไม่ต้องเท่ากันก็ได้อะเดี๋ยวเราไป
เบรกอยู่ครับเบรกหนึบๆเลย
ทำให้เรียบให้
ละเอียดด้วยครับ เบรก เบรกแบบละเอียดละเอียดเลยครับหนึบๆเลย
พรุ่งนี้เรามาจะมาเล่าประสบการณ์เป็นสาวของเราถึงเรื่องมาค่ะ
นี่ แน่นมากครับเบรก ไม่ได้เลย สภาพโดยรวม ตัว แขนพับเก็บได้ครับ แขนพับเก็บได้ นอบหมุนลื่นๆ ครับ นี่ครับหมุนลื่นมากครับตัวนี้ ลื่นเลยแบบ อืมครับ ครับ ก็สนใจผมฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้สวยงามด้านหลังนี่ เดินหน้าถอยหลังปกตินะนี่ ครับ นี่เดินหน้า กันกลับ ใช้ได้ดีครับ
พายุ
นี่ หมุนลื่นมาก ครับก็เอามาให้เลือกชมกันอีกหนึ่งตัวครับฝากไว้ครับกับตัวนี้ครับ daiwa ตัวรหัส v สี่พัน ครับจากสปรินเตอร์สปรินเตอร์จาก daiwa ครับ